เอ่อ ตอนนี้บรรยากาศน่ากลัวมากเลยครับ หุยหุยหุย
เกิดอะไรขึ้นครับ
ได้ยินเสียงเดินนะครับ
เสียงเดินที่ได้ยินนี้ได้ยินจากตรงไหนฮะ
เสียงมาจากเท้าผมเนี่ย ผมเดินเองอะ
เป็นจุดเดียวกับที่เจนสัมผัสได้ห้องนั้น
โอเค
เสียงเดินที่คุณได้ยินเป็นเพราะห้องนี้เป็นทางผ่านของดวงวิญญาณนั่นเอง
ไม่ใช่สัมพงสัมผัสอะไรแล้วครับ เสียงผมนี่แหละ อ่า ผมขอเปิดไฟทำใจก่อนแล้วกันนะครับ
เราอยู่ตรงนั้นมาพักหนึ่งละ
ครับ
ทางซ้ายมือของเรา มีหุ่นตั้งอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดินไปตรงนั้นครับ
ครับผม
เดินเข้าไปตรงที่หุ่นตั้งอยู่ ไปนั่งเป็นเพื่อนเขาหน่อยฮะ
นั่งเป็นเพื่อนเลยเหรอครับ
ขอให้ทุกคนเอาใจช่วยด้วยนะครับ ดูเขาเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชม
จุด <laughs> ดึงหัวได้ด้วย โอ้โห อย่างดีอ่ะ
บอกว่าวันนี้มาอยู่เป็นเพื่อน
อ่ะ อยู่เป็นเพื่อนนะครับ อ่า นะ วันนี้มาอยู่เป็นเพื่อนนะครับ อยู่เป็นเพื่อน เป็นเพื่อน
ดึงหุ่นตัวนั้นเข้ามาแล้วกอดเลยครับ
ดึงไม่ได้ครับคุณจรครับ หัว หัวหลุดไปแล้ว เออ ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าหุ่นตัวนี้เนี่ย ต้องมีชีวิตแน่นอนเลยครับ
แน่ใจนะว่าความรู้สึกเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้คิดไปเอง
แล้วผมมั่นใจได้เลยว่าผมคิดไปเองแน่นอน อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เดินไปตรงนั้นครับ
คุณมาเดินเองไหมครับ เดินก็ได้วะ
ยืนตรงนั้นนะฮะแล้วตะโกนเรียกดวงวิญญาณ
เรียกอะครับ อ่า ดวงวิญญาณครับ
ท้าทายกว่านี้
ตาไหนกว่านี้ ดวงวิญญาณครับ
ท้าทายกว่านี้
ดวงวิญญาณ
ท้าทายกว่านี้
ดวงวิญญาณ
ท้าทายกว่านี้ท้าทายกว่านี้ท้าทายกว่านี้
ดวงวิญญาณ
ถึงแม้จะตะโกนอย่างสั่นเครือ แต่ก็ขอชื่นชมในความกล้าเลยนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้อยู่ในความมืดแล้วหลังจากที่ตะโกนท้าทายดวงวิญญาณที่อยู่ในนั้นเนี่ยรู้สึกไงบ้างครับ
ปวดขี้ครับ
เดินมาตรงบริเวณกลางห้องครับ
เดินไปกลางห้องนะครับ
มอง ลงใต้หว่างขาตัวเองนะครับ
มองใต้วางขา
ความเชื่อโบราณเขาเชื่อว่าจะได้เห็นสิ่งที่ตาคนธรรมดาไม่ควรเห็นก็ได้
No.
เริ่มต้องตัดสินใจอย่างหนักแล้วล่ะครับกับพิธีกรรมมองลอดใต้หว่างขาในห้องทางผ่านวิญญาณครับ
ตั้งจิตให้มั่นนะครับ
อุ้ยอุ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเห็นอะไรฮะ
อุ้ย เห็นเตาผิงครับ
ฉันเห็นผู้หญิงผมยาวอะ นั่งยองๆอยู่ตรงจุดตรงตรงผ้าสีขาวๆอะมุมมุมขวามือ
สีขาวที่ไหนครับสีแดงครับ
ตรงจุดนั้นเองที่คุณเจนเห็นวิญญาณหญิงสาวนั่งอยู่ครับ
ค่อยๆเดินเข้าไปตรงนั้นครับ
ค่อยๆเดินนะครับ อันนี้ค่อยไปไหมครับ
ตอนนี้ที่อยากรู้มากๆเลยเนี่ยคือรู้สึกไงบ้าง
ครับอ่ารู้สึกเหมือนมีกลิ่นเหม็นนะครับ
กลิ่นอะไรครับ
ครับอ่าน่าจะเป็น กลิ่นเหม็นเหมือนหมูเน่าอะครับ ใครกินหมูแถวนี้ครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นกลิ่นตด แต่ของใครผมก็ไม่รู้นะครับ
ที่เราให้ไปนั่งตรงนั้นเนี่ย คุณเจนบอกว่า มีผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ตรงมุมนั้น
อืมกูรู้แล้วใครตดอีผีผู้หญิงนี่เอง อยู่ไหนวะ โอเคครับผมว่าผมพอดีกว่าครับ ไม่ไหวแล้วครับ จะแอบอยู่ในนี้แล้วกัน เอาสิ
กินแล้วนะครับเราจะให้ทีมงานเข้าไปรับนะครับ
ยินดีด้วยนะครับที่สามารถผ่านช่วงเวลาอันแสนหฤโหดของบ้านร้างหลังนี้ไปได้และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับชมได้สัปดาห์หน้า